กิจกรรมประจำวัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านสงเปลือยดงสามสิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ข้อมูลพื้นฐานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านสงเปลือยดงสามสิบ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านสงเปลือย ตำบลเสือเพอ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน จำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุพรบุญราช ผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับก่อนประถมศึกษา หกสิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ดสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบ คน กิจกรรมประจำวันในแต่ละวันของนักเรียน แบ่งเป็นสามช่วงดังนี้ ช่วงที่หนึ่ง ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมการรับนักเรียน การคัดกรองนักเรียน ก่อนเข้าโรงเรียน โดยครูเวรประจำวัน กิจกรรมที่สอง การทำความสะอาดห้องเรียนของเวรประจำวันแต่ละห้องเรียน และการทำความสะอาดเขตรับผิดชอบของนักเรียนแต่ละชั้นเรียน กิจกรรมที่สอง กิจกรรมหน้าเสาธง ช่วงเวลาระหว่าง แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ประกอบด้วย การเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำปฏิญาณตน กล่าววิสัยทัศน์ของโรงเรียน กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทาย การประกาศของสภานักเรียนในแต่ละวัน กิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ การอบรมนักเรียนของครูเวรประจำวันของผู้อำนวยการโรงเรียน และแยกเข้าชั้นเรียน กิจกรรมภาคกลางวัน การรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน ครูประจำชั้นจะนำนักเรียนมารับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหาร และในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกา ครูประจำชั้นแต่ละช่วงชั้นจะอบรมนักเรียนก่อนเข้าเรียนในภาคบ่าย กิจกรรมการเรียนในภาคบ่ายระหว่างเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ประกอบด้วย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามตารางสอน และกิจกรรมตามตารางในแต่ละวันดังต่อไปนี้ การเรียนลูกเสือเนตรนารี จะเรียนในทุกวันพฤหัสบดี กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ จะกระทำกันทุกวันศุกร์ ปลายสัปดาห์ นอกเหนือจากนี้แล้ว กิจกรรมต่างๆที่นักเรียนจะต้องดูแลยังประกอบด้วย กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน อันได้แก่ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลา การเลี้ยงหมู และการปลูกพืชผักตามฤดูกาล กิจกรรมในแต่ละวัน โรงเรียนได้จัดให้นักเรียนปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนเป็นผู้มีระเบียบวินัย เคารพกติกา รู้จักหน้าที่ของตนเอง เพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและบ้านเมืองต่อไป